สวัสดีครับ สำหรับคนที่สนใจอยากซื้อปืนแบบถูกกฎหมายนะครับ มื้อนี้ผมจะมาเว้าประสบการณ์ในการขอใบ ป.3 ของผมเองนะครับ ให้ฟัง และอยากให้เพื่อนำไปเป็นแนวทาง เพื่อสิได้ ผมฮู้อยู่ มีคนอยากได้หลาย แต่บ่กล้าที่จะไปขอ ญ้อนหยัง ย้านซื้อบ่ได้ ย้านซื้อบ่ได้แม่นบ่ครับ ย้านเงินบ่มี จั่งซั้นจั่งซี้ มีเงินอยู่ อ้าว สมมุติว่ามีเงินอยู่ 50,000 ข้อยอยากซื้อปืน ข้อยอยากได้ปืนกระบอกหนึ่ง ก็ย้านว่าทางอำเภอ บางคนก็ไปเบิ่ง ได้ยินเขาเว้ามาว่า ต้องมีเงินเท่านั้นเท่านี้ในบัญชี ต้องมีทรัพย์สินสมบัติมหาศาล จั่งสิได้ อย่าไปเชื่อเด้อครับ บ่แม่น ผมบอกเลยว่าบ่แม่น แล้วแต่นายครับ มีปานใดหรือบ่มีก็แล้วแต่นาย ถ้านายบ่ให้ สำหรับผมการขอใบ ป.3 นะครับ ผมสิเว้าเป็นสองคลิปนะครับ คลิปแรก คลิปนี้ผมจะเว้าการขอแบบบุคคลธรรมดา บุคคลธรรมดา หนึ่ง เอกสารที่เฮาต้องเตรียมนะครับ บัตรประชาชนเฮา สำเนาบัตร สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรผู้ใหญ่บ้าน ตามภูมิลำเนานะครับ ก็ให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรอง ก็จะมีนี่ครับ ตัวนี้หนังสือรับรองความประพฤตินะครับ หนังสือรับรองความประพฤติของผู้ใหญ่บ้าน อำเภอ ตัวนี้ต้องไปขออยู่อำเภอนะครับ ไปขอ เพิ่นก็ให้หนังสือกลับมา เฮาก็มากรอกซะก่อน หนังสือก็สิประมาณว่าหนังสือรับรองความประพฤติข้าพเจ้า ตำแหน่ง บ่มีตำแหน่งก็บ่เป็นหยัง อยู่บ้านเลขที่ ที่อยู่เฮานี่ล่ะ ขอรับรองว่า ขอรับรองว่าก็ขอรับรองว่า เฮาผู้ที่ซื้อนี่ล่ะ นาย ก อยู่บ้านเลขที่ 1 2 3 4 หยังก็ว่าไปตามที่อยู่ บิดาชื่อหยัง มารดาชื่อหยัง มีภูมิลำเนาในท้องที่ ในท้องที่ที่จะขออาวุธปืนจริง สมมุติว่าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด ก็เขียนในท้องที่อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดจริง ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็สิ ข้าพเจ้าขอรับรองว่าบุคคลดังกล่าวเป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อย ไม่มีประวัติเสียหายในภูมิลำเนาท้องที่จริง ก็คือ ตัวผู้ขอบ่ได้เป็นนักเลงหัวไม้ บ่ได้นิสัยมะเลเกเร บ่ได้มีแบบมีพิษมีภัยอิหยังกับสังคมนะครับ ก็คือเป็นคนดีผู้หนึ่งนะครับ ในหมู่บ้าน บ่แม่นสิกินเหล้าแงะเงียน หายามมีหมอลำหมอลำ หาตีหัวคนนำหน้าฮ้านหมอลำนะครับ บ่ได้ครับ จั่งซั้นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบ่รับรองให้ดอก ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็สิลง นี่ ลงชื่อรับรองนะครับ นี่คือส่วนของผู้ใหญ่บ้านก็จะแนบสำเนาบัตรของผู้ใหญ่บ้านไปฉบับหนึ่ง บ้านนี้ ถ้าเกิดทำงานหน่วยงาน อาจจะมีผู้บังคับบัญชา อาจจะทำงานเทศบาล อบต. อนามัย อิหยัง สถานที่ราชการนะครับ อาจจะมีหนังสือรับรองความประพฤติแบบนี้นะครับ ก็สิออกว่าหนังสือรับรองฉบับนี้ออกให้นายตำแหน่งนั้นผู้ตำแหน่งนี้ ที่อยู่ เริ่มเฮ็ดงานตั้งแต่มื้อใดฮอดมื้อใด ต้องเฮ็ดงานประพฤติโตดี บ่เคยมีคดีอิหยังอยู่ในอิหยังทุจริตต่อหน้าที่บ่มี ก็จึง อันนี้นะครับ ก็ผู้บังคับบัญชาก็สิเซ็นไว้ เอาออกมา นี่กรณีที่แบบ กรณีที่ทำงานหน่วยงานราชการ มีผู้บังคับบัญชา ก็ขอนำเพิ่น แต่ว่าขอแบบบุคคลทั่วไปก็ใช้แต่ผู้ใหญ่บ้านก็พอครับ บ่ต้อง ใช้แต่ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ บาดนี้ตัวสำคัญเลยครับ ที่คนตื่นเต้น ที่แบบที่มาคิดไปก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมก็เคยคิดคือกันครับ ตัวนี้ใบ ป.3 ตัวนี้เป็น ป.3 ใบแรกในชีวิตของผมเลย ผมก็ตื่นเต้นคือกันครับ ก็ย้านนายบ่ให้คือกัน คิด นายสิให้บ่น้อ เงินก็บ่มี จั่งซั้นจั่งซี้ ก็คิดไปเลยครับ ก่อนสิไปขอนอนบ่หลับอยู่คืนหนึ่งนะครับ ก็ลองไปเบิ่งครับ พอเฮาไปฮอดอำเภอปุ๊บ เพิ่นก็สิให้นี่ล่ะ ใบรับรองความประพฤติกลับมา กับใบแบบบันทึก ปค 14 กลับมาครับ ใบ ปค 14 มันก็เป็นเหมือนการแบบถามตอบระหว่างปลัดกับผู้ไปขอนะครับ ก็คือตัวผู้ไปขอใบ ป.3 มันก็จะเป็นหนังสือฉบับหนึ่ง เรื่องนี่ก็ขอมีและใช้อาวุธปืน ข้าพเจ้าก็กรอกชื่อไปครับ ข้าพเจ้ากรอกชื่อไป กรอกชื่อ เกิด ภูมิลำเนา มารดา อาชีพหยัง ขอให้ถ้อยคำต่อ ถ้อยคำต่อนี่ก็สิเป็นปลัดผู้ดูแลเรื่องนี้นะครับ ก็สิปลัด สมมุติว่านาย ก นะครับ นาย ก ปลัดอำเภอ ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวน ความปกครองด้วยความจริงดังต่อไปนี้ เพิ่นก็สิถามในบาดนี่ เพิ่นบ่ได้ถามเองดอก เพิ่นถามในนี่ล่ะ ผมก็สมมุติให้ฟังก็คือว่าเพิ่นถาม ก็คือเพิ่นเขียนมาแล้วนี่ คือเฮาเฮ็ดข้อสอบอะครับ ก็ประมาณว่าเฮ็ดข้อสอบนะ คันเป็นเด็กน้อยโรงเรียนนะครับ เพิ่นก็สิถาม คำถามแรก ท่านมีความประสงค์ใด เฮาก็ตอบไปเลย ถ้าเฮาบ่ฮู้คำตอบ เฮาก็ถามเพิ่นก็ได้ครับ แต่ว่าผมเคยตอบมาแล้ว ผมก็สิเว้าให้ฟังว่าผมตอบแนวใด ผมก็ตอบไปว่า ท่านมีความประสงค์ใด มีความประสงค์ขอมีและใช้อาวุธปืน ขนาด ตัวนี้ผมขอลูกกด ขนาด .22 ขนาด .22 มาข้อต่อไป ท่านขอมี เอ้ย ข้อนี้บ่แม่น ขออภัยครับ ขออภัย มันถามว่าท่านมีความประสงค์ใด ขอมีและใช้อาวุธปืน และเครื่องกระสุน ข้อ 2 เขาถามว่าท่านขอมีและใช้อาวุธปืนชนิดใด ขนาดประเภทของอาวุธปืนชนิดใด ผมก็ตอบไปว่า ขนาด .22 ปืนยาว .22 ข้อ 3 เพิ่นถามว่าท่านจะซื้ออาวุธปืนจากหน่วยงานใดหรือจากใคร ผมก็ใส่ไปเลย ร้านค้าปืนกรุงเทพฯ หรือเฮาสิมีร้านค้าในใจ คือสมมุติว่าอยู่ขอนแก่น ผมไปถามเบิ่งมาแล้ว ปืนขอนแก่นร้านไหนงามแฮง ผมมักแฮง ผมก็กรอกไปเลยครับ ร้านปืนขอนแก่น ไปคุยราคาอิหยังตกลงกันเรียบร้อย เฮาก็ตอบไปว่าร้านปืนขอนแก่น มานี่ ข้อต่อไป ท่านประกอบอาชีพใด มีรายได้เท่าไหร่ ตัวนี้สำคัญครับ ข้อนี้สำคัญ ท่านประกอบอาชีพใด รายได้เท่าใด มีหลักเกณฑ์หรือไม่อะไรบางอย่าง ราคาน้อยเนาะอะไรเนี่ย ใส่ไปเลยครับ ตัวนี้ผมก็กรอกไป เฮาก็กรอกไปเลย มีรายได้อยู่ประมาณ 10,000 ต่อเดือน จากการขายต้นไม้ ขายงัว ผมมีฟาร์มงัว ผมเขียนไปงัวประมาณ 30 โต งัว 30 โต รายได้สิตกอยู่ประมาณส่ำนี้ต่อเดือน สิ้นปีผมสิมีรายได้อีกเท่านี้ เฮากรอกไปโลดครับ กรอกหลายก็บ่ผิด ก็คือข้อนี้ของผมเพิ่นบ่ได้ขอเอกสารหยังเพิ่มนะครับ แต่ว่าท้องที่คนอื่นอาจจะขอเพิ่ม ตัวนี้ผมก็บ่แน่ใจ ผมบอกกรณีท้องที่ผม มานี่ ข้อต่อไป ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ตามกฎหมายทะเบียนราษฎร์มานานเท่าไหร่ ก็ใส่ไปโลดครับ เป็น 5 ปี 10 ปีเท่าใด เฮาก็ตามคิดว่าแหละครับ แต่ว่าก็คือบ่ต่ำกว่า 6 เดือนนะครับ ก็คือใส่เข้าไปโลด ก็คืออย่าต่ำกว่า 6 เดือน แต่ว่าต้องอยู่จริงนะครับ บ่แม่นว่าเพิ่งย้ายมาอยู่เดือนหนึ่งจะเขียนไปเป็น 10 ปีจั่งซี้ มันก็บ่แม่นนะครับ เอกสารเท็จนะครับ มีความผิดนะครับ เอกสารเท็จ มีความผิดครับ บ้านของท่านอยู่ในที่เปลี่ยวหรือไม่ และในบ้านนั้นมีผู้ได้รับปืนชนิดใดมาแล้วหรือไม่ ถ้ายังบ่มีก็ตอบว่าบ่มีครับ ถ้ามีแล้วก็ตอบว่ามี ที่มีอาวุธปืนเด้ ถามว่าเปลี่ยวบ่ ให้ตอบเปลี่ยวที่สุด เปลี่ยวแบบโคตรเปลี่ยวเลยล่ะครับ บ้านผมนี่อยู่เปลี่ยวแฮงครับ ติดชายป่า กลางคืนนี่อันตราย อยู่คนเดียว บ่มีฮอดไฟฟ้า เขียนไปครับ เขียนไปโลดตัวนี้ ท่านเคยขอต้องโทษอาญาอย่างใดมาก่อนหรือไม่ ท่านเคยต้องโทษบ่ ก็ต้องถามโตท่านเองนะครับ เคยต้องโทษมาบ่ ถ้าบ่เคยก็ว่าบ่เคย ถ้าเคยก็เขียนไปเคย ปี พ.ศ. นั้น ศ. นี้ไป การขอมีใช้ปืนครั้งนี้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์อย่างไร การขอใช้อาวุธปืนในครั้งนี้ใช้ประโยชน์อย่างจั่งใด ก็ป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน หรือสิไปเพื่อการกีฬา หรือจั่งใดก็ว่าไป ท่านมีหน้าที่เกี่ยวกับการต้องรักษาเงินและทรัพย์สินเป็นพิเศษอย่างไรหรือไม่ ท่านมีในการป้องกันเงินอิหยังบ่ ก็คือ ท่านได้ทำงานเกี่ยวกับเงินบ่ ประมาณนี้นะครับ ก็คือ อาจยามมื้อแลงไปรับจ้างเข้าเวร เฝ้าสางข้าว เฝ้าหยังหรือเปล่าก็ใส่ไปครับ คันได้ไปเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดก็บ่ได้ ก็บ่ต้องเขียน ข้อนี้ถามว่าท่านเคยได้รับอนุญาตให้มีใช้ปืนมาแล้วหรือไม่ ถ้าเคยมี เหตุผลใดจึงอนุญาตให้มีใช้อาวุธปืนในครั้งนี้ ถ้าเป็นกระบอกแรกก็ไม่เคยนะครับ ถ้าเป็นกระบอกแรก ถ้าเป็นกระบอกที่สองก็ตอบเคย เคยมี เคยมีก็คือ บอกแรกข้อยมีปืนสั้น ก็เลยอยากขอปืนยาว กระบอกต่อไป นั่นก็กรอกเหตุผลไปครับ แบบจินตนาการนะครับ คำตอบ เว้าให้แบบมันเป็นตาได้นะครับ เขียนไปโลด เขียน แต่ว่าก็เขียนไปดีปานใด คันเพิ่นบ่ให้ก็คือเก่านะครับ มีค่าส่ำเก่า แล้วก็ลงชื่อ ชื่อเจ้าของ ผู้ให้ถ้อยคำนะครับ ผู้สอบสวนก็คือท่านปลัดอำเภอ ฝ่ายปกครองเพิ่นก็สิเซ็น แค่นี้นะครับ เพิ่นก็สิเซ็น เฮาก็แนบส่งไป บาดนี้ เพิ่นก็สิเอาเอกสารของเฮารวบรวมไว้ เพิ่นก็สิเฮ็ดหนังสือแจ้งจากอำเภอไปหา สน. สน. สถานีตำรวจ ให้พิมพ์ลายนิ้วมือเฮา ประมาณเดือนหนึ่ง ลายนิ้วมือก็สิกลับมาอำเภอ บาดเฮาก็ไปลุ้นต่อว่า ป.3 สิได้บ่ นายก็สิเอิ้นพบ บางที่ บางท้องที่นายก็สิบ่เอิ้นพบก็ได้นะครับ เพิ่นก็สิเอิ้นไปฟัง เพิ่นก็สิเอิ้นไปถาม กรณีนี้ของผมนี่ นายเพิ่นเอิ้นไปถามว่า เฮาสิเอาไปใช้แบบใด แบบใด ก็ด้วยความเมตตาของท่านนายอำเภอครับ เพิ่นก็อนุญาตให้มาซื้อ เพิ่นก็เซ็นไว้ให้ อนุญาต ค่าใช้จ่ายก็ เนี่ย ค่าใช้จ่ายตามธรรมเนียมมัน 5 บาทนะครับ ของผม แต่บางคนก็ว่า 6 บาท แต่ผม 5 บาท ในใบเสร็จก็ 5 บาท เพิ่นก็อนุญาตให้ ก็คือ ตามดุลพินิจของนายนะครับ เพิ่นสิให้บ่ให้ก็อยู่ในดุลพินิจเพิ่น เฮาก็เว้านำเพิ่นดีๆ เพิ่นอำนวยความสะดวกเต็มที่ครับ ทางอำเภอ เพราะว่าเพิ่นบริการประชาชน ถ้าคุณสมบัติเฮาครบ ตามที่ผมว่ามานี่ ก็ลองไปขอเบิ่งนะครับ บ่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินหลาย เพิ่นก็ให้ มีเงินส่ำสิซื้อปืนกระบอกหนึ่ง 30,000 นี่แหละครับ ตอนนั้น ก็พอดีเลยกับซื้อปืน พอดีคัก ครับ เป็นกำลังใจให้คนที่อยากได้ปืนแบบถูกกฎหมายได้ครับ ก็ลองใช้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ คิดว่าถ้ามักจั่งใดก็ อันนี้ครับ ผมลืม ปืนกระบอกแรกของผมครับ นี่นะครับ ปืนกระบอกแรกครับ .22 LR ปืนกระบอกแรกของผม เดี๋ยวผมสิมารีวิวคลิปต่อไปให้ฟังครับ นะครับ